ณ ปัจจุบันเนี่ย หลายๆส่วนของ supply chain ของอิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนน้อยมากๆจากสงครามการค้าครั้งนี้ แต่ก็ยังมีอยู่บางคนที่ยังโดน 10% อยู่ในช่วง 90 วัน คืออย่างเช่น คนที่ทำอยู่ตรงกลาง เช่นแผงวงจร PCB นะฮะ Printed Circuit Board พวกนี้ก็ยังอยู่ในตรงกลางที่ อยู่ในกรอบ 10% นั่นหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับจะได้รับอานิสงส์จากการที่ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็น supply ที่สำคัญมากๆของอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ของอเมริกา สัญญาณภาพมันชัดเจนมากว่ามันเป็นสงครามหลักระหว่างอเมริกากับจีน เราเนี่ยแค่อยู่ใน สงครามเท่านั้นเอง ถ้าเป็น chain ต้นน้ำที่เราเรียกว่า integrated circuit อันนั้นคืออยู่ในโซน semiconductor พวกนี้เป็นบริษัทอเมริกา หรือเป็นบริษัท original
ค่ะ
ไม่ใช่การสวมสิทธิ์ แต่ผมคาดว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเราไม่ระวังให้ดีอ่ะก็อาจจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในการเจรจากับอเมริกา นอกเหนือจาก trade balance ผมเรียกว่า tech balance ก็คือ พยายาม balance portfolio ด้านเทคโนโลยีให้กับอเมริกา แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยตอนนี้เป็น good timing มาก ๆ ที่จะเจรจากับจีน เพราะจีนเองตอนนี้ก็อยากได้เพื่อน ไอ้ปัญหาอะไรต่างๆ ที่เราเคยมีกับจีนเทาหรือจีนนิสัยไม่ดี
อืม
เราควรจะใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยกับทางรัฐบาลจีน ที่เขาขอความช่วยเหลือให้เขาเข้ามาช่วยปัดกวาด
อือฮึ
ตรงนี้ให้กับเรา เราต้องไล่ไทม์ไลน์กลับไปก่อนว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่ท่านประธานาธิบดีประกาศ reciprocal tariff เนี่ยนะที่ประเทศไทยโดนทุกๆอุตสาหกรรม
ค่ะ
36% นะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีติ่งยกเว้นอยู่บางอุตสาหกรรม อย่างเช่น timber pharmaceutical แล้วก็ semiconductor เพียงแต่ว่าตอนนั้นเราอาจจะตกใจมากซะจนไม่ได้ไปอ่านไอ้หมายเหตุอันนั้นว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณทรัมป์แกประกาศเนี่ย ต้นน้ำของอิเล็กทรอนิกส์รอดไปแล้ว ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ
อืม
36% reciprocal tariff อันนี้เลยสบายตัวไปหนึ่งดอก
แต่โดน 10%ไหมคะแต่โดน10%ไหมคะ
นะฮะ อย่างตอนนั้นตอน 10%เนี่ยมันอยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว MFN ตอนนั้นยังไม่ถึงดอกแรกยังไม่ถึง
ค่ะ
10%ก็คือตอนนั้นต้นน้ำเนี่ยมันจะอยู่แค่ original มันประมาณ 3-5% original นะฮะก่อนจะมีเหตุการณ์บ้าๆบอๆอย่างนี้เกิดขึ้น
ค่ะ อา
ทีนี้อันนั้นคือประมาณต้นเดือนเมษายนที่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต้นน้ำเนี่ย
ค่ะ
รอดออกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถัดมาประมาณช็อตที่2ช็อตที่ 2 ที่เหมือนท่านประธานาธิบดี นึกขึ้นมาได้ แล้วก็ประกาศ extend deadline ออกไป 90 วัน อันนั้นคือทุกคนทุกๆ อุตสาหกรรมนะฮะไอคนที่รอดไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไร อย่างเช่นผมก็ได้มีคุยกับทางบริษัท Analog Devices ในประเทศไทยว่า เป็นยังไงเขาบอกก็จะเลื่อนไม่เลื่อนเขาก็ลอยตัวอยู่แล้วนะฮะพอเลื่อนออกไป 90 วัน
อืมเป็นตอนนั้น
90 วัน extended ออกไป แล้วก็ให้ลงมาเหลือ 10%นั่นหมายความว่าทุกๆ อุตสาหกรรมในประเทศไทยที่ส่งออกไปที่อเมริกาเนี่ยลงมาอยู่ที่baseline 10%แล้วนะฮะ
อืมค่ะ
ถัดมาเนี่ย ก็มีดอก 3 ที่เหมือนกับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ไปพูดคุยกับบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของเขา ว่าเฮ้ยมันเดือดร้อนนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ประกาศ Electronic Exemptions ขึ้นมานะฮะผมจำวันที่ไม่ค่อยจะได้ แต่น่าจะประมาณใกล้ๆประมาณกลางเดือนนะฮะที่ประกาศ Electronic Exemption ขึ้นมาว่า Harmonized Code 8485 ยกตัวอย่างเช่น ผมเข้าใจว่าเป็น Hard Disk Drive อยู่นั้นด้วยเนี่ยก็ รอดไป แล้วก็ไม่ได้ เป็นการประกาศ exemption แบบ temporary คือไม่ได้มี expire date นั่นหมายความว่าณปัจจุบันเนี่ย หลายๆส่วนของ supply chain ของอิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนน้อยมากๆจากสงครามการค้าครั้งนี้ แต่ก็ยังมีอยู่บางคนที่ยังโดน 10%อยู่ในช่วง 90 วัน คืออย่างเช่น คนที่ทำอยู่ตรงกลาง เช่นแผงวงจร PCB นะฮะ Printed Circuit Board พวกนี้ก็ยังอยู่ในตรงกลางที่
อืม
อยู่ในกรอบ 10%อยู่ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ลอยตัวหลุดออกไปแล้ว ในประเทศไทยนั่นหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับจะได้รับอานิสงส์จากการที่ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็น supply ที่สำคัญมากๆของอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ของอเมริกา
อืม
นั่นหมายคือเมื่อเช้าที่ผมเพิ่งไปทำ focus group กับทางกระทรวงอวมาเนี่ย
อืม
ผมก็ได้ point out ให้เห็นว่า ณวันนี้เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย ขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ สองสามอย่าง
อืม
สองในหลาย ๆ อุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ของอเมริกาวันนี้มีอยู่สองอันที่เราน่าจับตามอง ก็คือ เซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ AI
อืม
ซึ่งสองอุตสาหกรรมนี้ เกือบจะเป็น กลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอเมริกา เอ่ยชื่อไปบริษัทอย่าง Apple Nvidia Amazon Google
ค่ะ
4-5 บริษัทพวกนี้หรืออาจจะมากกว่านี้ที่เกือบจะเป็น กลจักร หลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเขาขับเคลื่อนด้วย supply chain ของอิเล็กทรอนิกส์ในเอเชีย นั่นหมายความว่าประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งใน supply chain บังเอิญฟลุกได้รับ อานิสงส์อันนี้ ไปด้วยทีนี้เราก็ควรจะมองว่า ในการที่จะเจรจา กับทางอเมริกาซึ่งผมเข้าใจว่าณขณะนี้เราไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แล้วเพราะว่าการที่สัญญาณภาพมันชัดเจนมากว่ามันเป็นสงครามหลักระหว่างอเมริกากับจีนเราเนี่ยแค่อยู่ใน
อืม
สงครามเท่านั้นเองแต่เราไม่ใช่ตัวละครหลักอันนี้น่าจะช่วยให้การเจรจาไม่ยากอะไร เพียงแต่ว่าเทคนิคในการเจรจาซึ่งทาง
อืม
เราได้มีการพูดคุยกับทางภาครัฐบาลเนี่ยณจุดนี้เราเห็นตรงกันในเรื่องของการที่จะใช้แนวทาง
ค่ะ
Trade Balance Trade Balance ก็คือ การที่จะ make sure ว่าข้อหนึ่ง ประเทศไทย ไม่ใช่ Trade Surplus Manipulator
อืม
Trade Surplus Manipulator ก็คือประเทศที่บิดเบือนค่าเงิน
อืม
ให้สามารถที่จะได้เปรียบทางการทำการค้าระหว่างประเทศซึ่ง
ค่ะ
เราไม่ได้อยู่ใน position นั้น ตรงกันข้าม เราค้าขายแล้วเราได้ดุลจริงๆณวันนี้ใครๆก็ได้ดุลจากอเมริกาทั้งนั้น
ค่ะ
เราก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้ดุลจาก อเมริกาในส่วนของการส่งสินค้าไป โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่การได้ดุลอย่างแท้จริงมันคือการที่บริษัทอเมริกามาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย <laughs> ส่งกลับไปบางส่วนนั่นหมายความว่ามันก็ไม่ใช่การได้ดุลอย่างแท้จริงม
อื
ั
ม
นเป็นการได้ดุลแบบ OEM นะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าอิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่ อุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบอย่างน่ากลัว เท่าไหร่ณสถานการณ์ตอนนี้
ค่ะ อา ค่ะ คุณวิบูลย์ค่ะที่ยังถามนี่ถามว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยที่ผลิตที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราเป็นประเภทไหนคะต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำและอย่างที่คุณวิบูลย์บอกนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ถ้าสมมติเขาทำจริงๆเนี่ยคนที่มาลงทุนแล้วก็ขายที่อเมริกาจริงๆอ่ะมันคือคนไทยหรือเป็นคนสหรัฐหรือว่าเป็นคนจีนหรือว่าเป็นใครกันแน่คะที่แบบว่า ถ้ามาดูหลังบ้านกัน
ณจุดนี้ครับณจุดนี้ส่วนใหญ่เป็นถ้าเป็น ต้นน้ำมันแบ่งได้เป็น chain นะฮะถ้าเป็น chain ต้นน้ำที่เราเรียกว่า integrated circuit อันนั้นคืออยู่ในโซน semiconductor พวกนี้เป็นบริษัทอเมริกาหรือเป็นบริษัท original
ค่ะ
ไม่ใช่การสวมสิทธิ์ เป็นตัวจริง <laughs> เป็นตัวจริงอยู่กับเรามานานแล้วเอ่ยชื่อบริษัทได้ Infineon Analog Devices พวกนี้เนี่ยอยู่ในโซนที่เรียกว่าต้นน้ำแล้วก็เป็นตัวจริงจากอเมริกา หรือจริงๆก็ Infineon ไม่ใช่จากยุโรปนะฮะ
อืม
ถัดลงมากลางน้ำกลางน้ำเนี่ยคือโซนที่เรียกว่า PCB แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อันนี้ผสมปนเปกันละ มีทั้งญี่ปุ่นก็มีจีนก็มีของไทยเองก็มีนะฮะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นค่อนข้างจะเป็น melting pot ไม่ได้ dominate by ประเทศใดประเทศหนึ่งนะฮะ แต่ไม่มีการสวมสิทธิ์นะ คือ overall ภาพของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ภาพตัวเลขของการส่งออกเนี่ย ไม่ได้มีการเติบโตอย่าง significant เมื่อสอดคล้องกับนโยบาย tariff คือมันมีบางอันที่เห็นได้ว่ามีแนวโน้มว่าจะถูกสวมสิทธิ์ ก็คือยอดส่งออกสูงขึ้นอย่างมีนัยยะ ทั้งที่ศักยภาพของเราเนี่ย MPI ของเราอ่ะไม่น่าจะถึงอันนั้นนะใช่ แต่ถ้าอย่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราไม่ได้มียอดส่งออกที่สูงขึ้นอย่างมีนัยยะ ค่อนข้างจะ maintain อยู่เท่าเดิมด้วยซ้ำไปนะฮะ อย่างเช่น ณ วันนี้ปีที่แล้วอ่ะยอดส่งออกของเราอยู่ที่ 50 billion US ดอลลาร์ก็ประมาณ 2 ล้านล้านนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นคือทั่วโลกนะ ทั่วโลก ใน 50 billion US ดอลลาร์เนี่ยมีประมาณ 25-28% range ประมาณนี้ส่งไปที่ US นะฮะ
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
เทียบกับปี 2023 ก็ประมาณนี้เหมือนกัน <laughs> ก็ประมาณ 20-25%มันจะวิ่งวิ่งอยู่แถวๆนี้ที่ส่งไป US แปลว่ายอดส่งออกมันไม่ได้เติบโตขึ้นอย่างมีนัยยะ หมายความว่าใน chain ของอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเนี่ย เป็นผู้เล่นตัวจริงทั้งหมดยังไม่ได้มีการสวมสิทธิ์แต่ผมคาดว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเราไม่ระวังให้ดีอ่ะก็อาจจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้อง make sure วันนี้เรานี่หมายถึงประเทศไทยจะต้อง make sure เนี้ยคือนอกเหนือจากนโยบายการทำ trade balance นโยบายการทำ trade balance เนี่ยเราจะต้องออกนโยบายที่เรียกว่า originality balance นั่นหมายความว่าเราจะมีเกณฑ์แบ่งแยกอย่างไรว่าอันนี้คือ actual foreign direct investment อันนี้คือสวมสิทธิ์ แล้วเราจะได้ transparent กับทางอเมริกา แล้วบอกไปเลยว่า เอ้ย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็น actual foreign direct investment เป็น legitimate foreign direct investment คือเราจะพูดอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีเกณฑ์ที่โปร่งใสแล้วก็ชัดเจนให้เขานะฮะไม่อย่างถ้าเราซึ่งอันนี้ยังเป็นที่น่ากังวลอยู่สำหรับภาคเอกชน
อืม ค่ะ
เพราะเราก็กลัว ภาคเอกชนที่อยู่ในประเทศไทยมาก่อนตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมีความวิตกกังวล ถึงnon legitimate investment ที่หรือที่เราเรียกภาษาไทยว่าสวมสิทธิ์ที่จะแห่กันเข้ามาจากกำแพงภาษีที่ต่างกันเหลือเกินตอนนี้
ค่ะ
145% กับ 10% ยังไงก็ ต้องแห่เข้ามา ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็น challenge ที่ในอนาคตเนี่ยเราต้อง make sure ว่าเราต้องดีลตรงนี้ให้ได้ผมไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องการเจรจากับอเมริกาด้านเดียวซะจน
อืม
ลืมจัดระเบียบในบ้านเพื่อรับศึก อย่าเรียกว่าศึกเลย เขาก็ไม่ใช่ศัตรูของ เรา
อืม อืม
เพื่อรับกระแส influx อันนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราอ่ะจะฉวยโอกาส ข้อหนึ่ง เจรจากับอเมริกา เรื่องการจัดระเบียบ trade balance ของเขาก็ทำได้ แล้วก็เสนอ ตัวข้อ2เนี่ยเสนอตัวว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถอยู่ใน position ของ electronic supplier หรือ technology supplier ให้เขา เพื่อ balance supply chain security เพราะณวันนี้อเมริกามีปัญหาในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยหรือ
ค่ะ
AI เนี่ยอเมริกามีปัญหาเรื่องsupply chain security แน่นอน เพราะว่าเมื่อก่อนเขาพึ่งจีนเยอะแล้วดันไปทะเลาะกับจีนเสีย นั่นหมายความว่า Southeast Asia เนี่ยกลายเป็นตัวเลือกที่สามารถนำเสนอตัวเอง เข้าไปเป็น supply chain solution ให้กับทางอเมริกาได้ ในโซนของ Semiconductor Advanced Electronic แล้วก็ AI ประเทศไทยก็ สามารถที่จะอยู่ใน position ที่ทำอย่างนั้นได้ แล้วผมก็อยากเห็นประเทศไทยทำอย่างนั้นด้วยนะฮะในการเจรจากับอเมริกา นอกเหนือจาก Trade Balance ผมเรียกว่า Tech Balance ก็คือ พยายาม balance portfolio ด้านเทคโนโลยีให้กับอเมริกา แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยตอนนี้เป็น good timing มาก ๆ ที่จะเจรจากับจีน เพราะจีนเองตอนนี้ก็อยากได้เพื่อน ไอ้ปัญหาอะไรต่างๆ ที่เราเคยมีกับจีนเทาหรือจีนนิสัยไม่ดี
อืม
เราควรจะใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยกับทางรัฐบาลจีน ที่เขาขอความช่วยเหลือให้เขาเข้ามาช่วยปัดกวาด
อือฮึ
ตรงนี้ให้กับเรานะฮะซึ่งก็อาจจะ รวมถึงพวก anti dumping สินค้าที่จะ flood เข้ามาตรงนี้เนี่ยผมว่าก็เป็น good timing เหมือนกัน ที่เราควรจะไปเจรจากับทางจีน เพื่อขอความช่วยเหลือกับรัฐบาลจีน ในขณะที่เขากำลังอยากได้เพื่อนที่สุด เราน่าจะ ฉกฉวยโอกาสตอนที่ประเทศเราเนี่ยได้รับผลกระทบ บ้างก็จริงแต่เราไม่ใช่เป้าหมายหลักของสงครามครั้งนี้ทำตัวเป็น ทางเลือก ของคู่สงคราม นะฮะ
ค่ะ
เมื่อหลายวันก่อนทาง นายกรัฐมนตรีลอเรนซ์วองของสิงคโปร์ก็เพิ่งออกไลฟ์สดไปประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่ฟังแล้วสรุปก็คือ in a nutshell ก็คือสรุปว่าสิงคโปร์ก็ offer ตัวเองเป็น broker service of the world
อืม อืม
simple เลยก็คือพวกพี่ๆทะเลาะกัน
ค่ะ
ยังไงพวกพี่ๆก็ต้องการ broker อย่างผม
อืม
สิงคโปร์เป็น the best broker in the world ก็เขาก็ตรงไปเขาก็สามารถที่จะหยิบจุดแข็งของเขาของการเป็น broker of the world ทีเนี้ยประเทศไทยเป็นจุดแข็งอะไร ใน chain อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเป็น one of main electronic supply chain
อืม
ของ global industry อยู่ปัจจุบันเราเป็นอยู่นะฮะ ถ้าเราสามารถฉกฉวยจุดแข็งอันนี้เราบอกว่าเราพร้อมที่จะเป็นข้อต่อเชื่อม ใน supply chain ของอุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์ไฮเทค
ค่ะ
อันมีมูลค่ามหาศาลอันนี้ มันจะเป็น win-win กับทุกฝ่าย ฝั่งเขาก็ win เพราะเขาทะเลาะกันการมีalternative supply chain หรือว่าการมี friendly supply chain อย่างเราเนี่ยเขาก็ win ไอ้ฝั่งเราก็ win เพราะว่าเราก็แทนที่จะต้องไปนั่งลดราคาให้พวกพี่ๆเขาเห็นใจ เราไปนำเสนอ value added ในบทบาทของประเทศไทย อันนี้
ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ อยากเห็นเกิดขึ้นครับ
ค่ะ คุณวิบูลย์คะตอนนี้คือเรามีทั้งต้นน้ำแล้วก็กลางน้ำใช่ไหมที่ประเทศไทยเนี่ยเราเป็น
ปลายน้ำก็คือมีเหมือนกันโทษทีขออภัยที่ interrupt ปลายน้ำก็มี
เช เรามี ปลายน้ำด้วย อืมค่ะ
ผมนับ hard disk drive เป็นปลายน้ำนะ
อ๋อ ค่ะ
คือ
ก็แสดงว่าเราทั้ง
ต้นน้ำก็คือพวก IC
ตั้งแต่ต้นกลางปลายหมดเลยใช่ไหมคะประเทศไทยเราผลิตให้ได้หมดเลย
เรามีหมดฮะเพียงแต่ต้นน่ะมันต้นไม่สุด
ค่ะ
เราเริ่มต้นจากส่วนปลายของต้นน้ำ คือสิ่งที่เรายังไม่มีอ่ะคือส่วนของไมโครชิปพวกนั้นเรายังไม่มีอันนั้นคือต้นของต้นน้ำแต่เรามีส่วน ปลายของต้นน้ำก็คือ อุตสาหกรรมที่เรียกว่า integrated circuit หรือที่เรียกว่า IC อันเนี้ยเรามีอุตสาหกรรมนี้อยู่นะฮะทำหน้าที่ทดสอบ packaging อุตสาหกรรม IC ในประเทศไทยเป็นส่วนปลายของต้นน้ำแล้วก็เรามีส่วนกลางน้ำและปลายน้ำอยู่ก็คือ PCB กับ Hard Disk Drive
ค่ะ
ครับ
แต่กลุ่มพวกนี้ไปใช้ในเทคโนโลยีขั้นสูงหมดเลยไหมคะหรือว่ามัน ใช้แบบว่าเทคโนโลยีแบบกลางๆปกติทั่วไปไม่ได้เป็นขั้นสูง
Not yet. ยังไม่ถึงขั้นสูง เราอยู่ในเทคโนโลยีกลางๆ conventional เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป คือเทคโนโลยีของอิเล็กทรอนิกส์สูงไม่สูงเนี่ย
อืม
วัดได้ที่ 2 อย่าง อย่างที่ 1 ก็คือ precision อย่างที่เราใช้คำว่าโอ้ยกี่นาโนเมตร กี่นาโนเมตรอะไรพวกนี้คือ precision precision คือความแม่นยำ นะฮะความแม่นยำความละเอียด precision คือความละเอียด ยิ่ง high precision ก็หมายความว่า ขนาดก็จะเล็กๆๆๆลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราวัดจากตรงนี้เราก็อยู่ในกรอบเทคโนโลยีที่อยู่ในเกณฑ์ไมโครอิเล็กทรอนิกส์ยังไม่ถึงขั้นนาโนอิเล็กทรอนิกส์แต่เราต้องยอมรับว่าถ้า high ก็คือนาโนอิเล็กทรอนิกส์
อืมค่ะซ
อันนี้มองในแง่ของ precision อีกอันนึงก็คือึมองในแง่ของ power
่งราคาจะสูง ใช่ไหมคะอันนั้นมูลค่าจะสูงกว่า
ใช่ใช่ ใช่ครับ
Margin ก็จะดีกว่า Margin ก็จะดีกว่า
แน่นอน แน่นอนฮะ เหมือนกับเรารับจ้างเย็บเสื้อโหลกับรับจ้างตัดทักซิโด
ค่ะ อ๋อของเรานี่เย็บเสื้อโหลอยู่
เราเย็บเสื้อโหลอยู่ ที่มันไม่ต้อง high precision มาก ถ้าเราทำทักซิโดเนี่ยตัดผิดนิดเดียวนี่เสียทั้งตัว
อาใช่ราคา
คอนเซปต์คล้ายคลึงกันนะฮะ เสื้อโหลเนี่ยมันเย็บผิดไปเข็มสองเข็มคนมันไม่รู้หรอก แต่มันราคามันก็จะถูกลง อันเนี้ยคือถ้าวัดที่นั่นเนี่ยเรา
ค่ะ
ยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนข้าง low value อยู่ นะฮะเรา
อืม
สามารถที่จะ ฉวยโอกาสเนี้ย บอกเขาบอกว่าเอ้ยถ้าเรา up level ตัวเอง ซึ่งจริงเราพยายาม up level ตัวเองมาตลอดนะ เพียงแต่ว่าผมมองว่าอันนี้เป็นโอกาสที่เรา จะไปเสนอตัวว่า เอางี้ดีกว่า เหมือนกับตอนนี้มันมีสงคราม เสื้อผ้าหรูหราอยู่
ค่ะ
<laughs> แล้วไอ้คนเย็บเสื้อโหลอย่างเราเนี่ย ซึ่งมีขีดความสามารถมี potential พอสมควร ไปประวารตัวบอกว่าเฮ้ยขอโอกาส ให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ใน supply chain ของทำทักซิโดบ้าง อาจจะไม่เก่งเราอาจจะยังไม่เก่งถึงขนาดทำทักซิโดทั้งตัว แต่ขอแค่ทำช่วงที่เป็นหูกระต่ายเฉยๆได้ไหม อะไรแบบนี้นะฮะ
อืม
ซึ่งมันอย่างน้อยๆ มันทำให้เราก้าวเท้าเข้าไปอยู่ใน step in the door ตอนนี้ขอทำหูกระต่ายก่อน ขอ
อืม
ทำกระดุมสูทก่อน <laughs> อย่างเรายังไม่เก่งถึงจะทำทักซิโดทั้งตัว
อืม
แต่ขอให้เราขยับจากเสื้อโหลเข้าไปอยู่ในโซนนั้น ผมว่าอันนี้เป็น opportunity ที่จะประเทศไทยเนี่ยควรจะ
อืม ค่ะ
identify position อันนี้ แล้วก็จัดทำสิ่งที่เรียกว่าElectronic
ค่ะ
Supply Chain Forum ขึ้น
อืม
เป็น joint forum ระหว่างเรากับ US นะฮะเพื่อแสดงความจริงใจว่า เนี่ย ถึงแม้ว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยในเชิงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เรายังไม่มีปัญหามากมายนะ แต่เรา offer friendship ให้เขาก่อน มันดีกว่ารอวันที่เรามีปัญหาแล้วเราวิ่งร่อนไป offer friendship ให้เขา แบบนั้นมันก็ดูไม่ sincere
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ